โอเค เปิดนี้สวย Fight of the Kind ตัวแพงด้วยนะ โอ้โหสามทางยิงแบบนี้เป็นเซนเซเลยฮะ 55,900 ฮะ เปิดนี้ สวัสดีครับ วันนี้ผมพาทุกคนมาเล่นเกมในค่าย Pragmatic Play กับเกม Fire Archer หรือเกมนักธนูนั่นเองนะครับ สำหรับวันนี้นั้นผมจะมาซื้อ free spin ที่ราคา 90,000 บาทตามคำขอของคุณผู้ชมเลยนะ สำหรับคลิปก่อนหน้านั้นมีคนขอเกมนี้เข้ามานะ บอกว่าซื้อ free spin ราคา 90,000 ให้ดูหน่อยฮะไป จัดไปฮะ โอเค โอ้ยเปิดนี้จ่ายเป็น Fight of the Kind สวยๆนะ 18,900 ฮะ มาเก็บตัว scatter เป็นลูกธนูนะ 2 ดอกเท่ากับ1 re-spin ฮะ โอเค บวก 2 หมุน แล้วก็เพิ่มทิศทางการยิง ขอให้มันยิงสวยๆนะ โอ้โห ยิงแบบนี้ โอ้โห scatter ไม่มาเลยนะ เหลืออีก3หมุนเท่านั้น โอเค scatter มา1ยิงสวยๆ โอเค ยิงอย่างนี้ค่อยยังชั่วนะ โอเค scatter มา ขอ3หมุน โอเค บวก3หมุน ได้ลุ้น ได้ลุ้น โอ้โห ถ้าบวก1หมุน การันตีเจ๊งแน่นอนนะ โอเค เปิดนี้สวย Fight of the Kind ตัวแพงด้วยนะ โอ้โหสามทางยิงแบบนี้เป็นเซนเซเลยฮะ 55,900 ฮะ เปิดนี้กำไรแล้วนะ มา ไม่ซีเรียสละ กำไรเท่าไหร่ก็พอนะ ขอเปิดเดียวเท่านั้น โอ้โห ยิงไปข้างหน้า ข้างหน้าหน่อย โอเค scatter 2ตัว จัดไป ขอบวก3โอเค บวก2ก็ยังดีนะ สวยงาม เปิดนี้พอได้นะ ขอ scatter 1ตัว โอ้โห โอ้โห ยิงแบบนี้ ขอ scatter ก่อน โอเค มา ได้ใช้หน่อย โอ้โห บวก1หมุน เปิดนี้สวยๆ โอเค เป็น Sensational ฮะ 64,400 ฮะ หมุนสุดท้าย ขอสวยๆหนึ่งที โอ้โห ยิงไม่ดีเลย โอเคฮะ เราซื้อไป 90,000 ได้คืนมา 180,000 ฮะ กำไรอยู่ที่ประมาณ 90K นะ ก็ถือว่าไม่ได้แย่เลยฮะสำหรับเกมหน้านั้น ใครอยากขออะไรหรือว่าชอบคอนเทนต์แบบไหนก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ